สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Madu Tarot สำหรับคลิปนี้เราจะทายดวงของท่านที่เกิดทั้ง7วันในช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 สิงหาคม เรามาดูกันนะครับว่าแต่ละวันจะเป็นอย่างไร อย่าลืมนะครับว่านี่คือการเสี่ยงทาย กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ สำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร ดวงในช่วงวันที่ 1-15 สิงหาคมเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ใบที่ 1 ได้ ราชาเหรียญ ใบที่ 2 ได้4ถ้วย ใบที่ 3 ได้2ดาบ ใบที่ 4 ได้เดอะมูน นะครับ เรามาดูเรื่องของการงานกันก่อนนะครับการงานเนี่ยดูเหมือนว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยท่านที่เกิดวันอังคารเนี่ยมีโอกาสที่เราจะได้เป็นเจ้าของนะครับหรือว่าเป็นหัวหน้าในการดำเนินการตัดสินใจต่างๆหรืออาจจะเป็น ลักษณะของการที่เราเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเจ้าของธุรกิจที่มีรายได้ที่มีเงินเยอะนะครับตัวเราเองนั้นมีโอกาสที่จะ ได้รับ ช่องทางต่างๆในเรื่องของการงานครับมีช่องทางในเรื่องของ การขยายงานการขยายสาขาการเลือกตำแหน่ง มีนะช่วงนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างฮอตเลยแหละนะมีคนเข้าหานะครับการทำธุรกิจมีโอกาสมีประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ตัวเราเนี่ยจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาจนเลือกไม่ถูกนะต้องใช้คำนี้เลยครับอาจจะเลือกไม่ถูกนะ ให้ระมัดระวังเรื่องของการ อ่านรายละเอียดของข้อตกลงทางธุรกิจของพันธสัญญาบางอย่างใครที่จะ ไปเซ็นสัญญาไปทำงานเสริมหรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าต่างๆเนี่ยให้ดูรายละเอียดให้ดีๆนะครับและให้รอบคอบมากๆนะ อย่า ประมาทนะครับอย่าคิดว่าสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราฟังมาจากคนอื่นด้านนี้จะดีด้านนี้จะไม่ดีเนี่ยต้องรอบคอบให้มากๆนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าแม้ว่าท่านเนี่ยช่วงนี้จะมีความสำเร็จในเรื่องของการงานนะครับอาจจะสำเร็จมาก่อน นะครับแต่ก็ จะมีเรื่องของ คนเข้ามาหาผลประโยชน์กับตัวท่านระวังถูก เขาเรียกว่าบอกไม่หมดไม่อยากใช้คำว่าถูกหลอกนะอาจจะบอกไม่หมดหรือเรารับทราบไม่หมดนะครับพอเซ็นสัญญาไปแล้วมารู้ทีหลังอย่างเงี้ยระวังนะครับโดยเฉพาะกรณีที่หุ้นส่วนหรือการทำธุรกิจนะครับแต่ลักษณะไพ่นี่นะการงานเนี่ยจะเด่นครับจะเด่นในเรื่องของ งานด้านบันเทิงครับงานด้านบันเทิงงานกลางคืนนะผับบาร์ต่างๆนะครับงานแนววงการบันเทิงงานแนวศิลปะจะโดดเด่นเป็นพิเศษ นะแล้วก็ถ้าใครไม่ได้ทำงานด้านนี้ให้แก้เคล็ดนะครับแก้เคล็ดด้วยเรื่องของ เราไม่ต้องเป็นคนเด่นคนดัง นะงานที่มันเราอาจจะเป็นหัวหน้างานที่มีหน้ามีตาอะไรพวกนี้คราวนี้เราอาจจะเอาให้ลูกน้องหรือลูกทีมหรือถ้าเราเป็นลูกน้องเนี่ยอาจจะให้หัวหน้าเนี่ยออกงานบ้างนะครับเราไปอยู่งานเบื้องหลัง นะครับงานเบื้องหลังงานที่ สมมุตินะ ประสบความสำเร็จแล้วเราอาจจะไม่มีหน้ามีตาเท่าไหร่ คืออาจจะไม่ได้รับชอบแต่ขณะเดียวกันก็ไม่ค่อยได้รับผิดนะครับเช่นงานทางด้านเบื้องหลังงานเกี่ยวกับการเป็นที่ปรึกษาก็ได้นะครับใครที่ เป็นงานทางด้านจิตวิทยานักโหราศาสตร์หรือแนว คนให้คำแนะนำเนี่ย จะเด่นเป็นพิเศษเลยในช่วงเวลานี้นะครับสำหรับเรื่องงานนะถ้าใครอยากจะ แนว ทำบุญนะก็ลองกรวดน้ำไปให้กับคนที่เราเคยล่วงเกินมาในอดีตนะครับก็กรวดน้ำให้กับสิ่งที่เราล่วงเกินมาในอดีตหรือว่าคนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรในอดีตนะครับมาดูเรื่องของ การเงินบ้างนะฮะเงินกับงานเนี่ยผมมักจะทายใกล้ๆกันนะครับเพราะว่าเงินตัวเนี้ยก็เหมือนเดิมครับเหมือนว่าตัวเราเองเนี่ยจะค่อนข้าง มีเงินมาระดับหนึ่งละนะหรือว่ามีความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการทรัพย์สินมาระดับหนึ่งแล้วนะครับในช่วงเวลานี้เนี่ยเหมือนกับว่าเรากำลังจะวางแผนเรื่องของการลงทุนการใช้เงินหรือการหาเงินใหม่ๆนะครับแล้วก็เลือกไม่ถูกนะช่วงนี้เนี่ย ต้องพิจารณาให้รอบคอบนะใครจะลงทุนอะไรเนี่ยดูเรื่องของ ลักษณะของธุรกิจให้ดีนะครับคือมันเหมือนกับว่าการเงินของเราเนี่ยใครอยากจะทำให้มันเติบโตเนี่ยเหมือนเรายังรีบร้อนอ่ะยังตัดสินใจไม่ถูกในช่วงเวลานี้นะครับรอบคอบให้มากๆนะครับโอกาสที่จะได้เงินมา แบบคือเราคิดว่ามันจะได้ง่ายนะเราอาจจะประสบความสำเร็จมาก่อนนะเนี่ยคือสำเร็จแล้วเรามั่นใจไงมั่นใจก็จะทำแบบเดิมแต่ปรากฏว่ารอบนี้มันมีโอกาสจะล้มเหลวครับล้มเหลวเพราะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปล้มเหลวเพราะว่าเราอาจจะไม่มีความรู้ในเรื่องที่เราโยกย้ายเงินไปลงทุนตรงนี้นะครับใครเป็นหนี้เป็นสินหรือว่าให้ใครยืมเงินช่วงนี้เนี่ยต้องระมัดระวังดีๆนะครับบางอย่างอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดครับเช่นให้เขายืมแล้วเขาบอกว่าจะให้ดอกเบี้ยเท่านี้อาจจะให้ไม่ถึงหรือจะให้คืนวันนี้อาจจะให้วันอื่นนะครับต้องระมัดระวังเรื่องการเงินให้ดีนะครับถ้าเป็นไปได้นะช่วงนี้ถือเงินสดได้ก็ถือเงินสดนะครับถ้าใครทำสายอสังหาริมทรัพย์แนวเช่าแนวอะไรเงี้ยก็ดูดีๆว่าจุดที่เราจะไปลงทุนตรงเนี้ยเหมาะสมหรือเปล่านะครับในจุดที่เราคิดว่ามันดีทำเลดีอะไรเงี้ยมันอาจจะ ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดใช้คำว่าไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะครับมันอาจจะไม่ถึงเลวร้ายแต่ว่าไม่ได้เป็นอย่างที่คิดช่วงนี้ safe zone ดีกว่านะครับเก็บตังค์ไว้เยอะๆลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำน่าจะดีกว่าในช่วงเวลานี้นะครับส่วนเรื่องของความรัก เนี่ย เป็นไปได้ว่าตัวเรานะจะเข้าคือตอนนี้เหมือนกับว่าตัวเราเนี่ยมีคนเข้ามาหาเยอะเลือกไม่ถูกครับคนโสดเนี่ยจะมีคนเข้ามาหาเยอะแล้วเราก็อาจจะเป็นคนช่างเลือกเนาะซึ่งก็ไม่ผิดอะไรน่าเลือกได้ก็เลือกไปเถอะนะครับ ตัวเราเองนั้น การเลือกของเราตรงนี้ เราต้อง พิจารณาให้รอบคอบและดูดีๆนะครับดูดีๆนะ เพราะว่าความสัมพันธ์ของเราเหมือนกับเจอคนที่เขา ก็เหมือนกับเขาก็แบ่งใจให้คนอื่น นะเขามาคุยกับเราเหมือนกับเราเป็นตัวเลือกเหมือนกันนะครับหรือว่าตัวเขาเองนั้นอาจจะอยู่รอยต่อระหว่างการ จะสานต่อหรือจะเลิกกับคนเก่ายังครึ่งครึ่งกลางๆยังไม่ชัดเจนนะครับเราก็ไม่ควรจะไปผลีผามอะไรนะครับค่อยๆดูนะมีโอกาสจะเจอคนโสดไม่จริงนะครับคนไม่โสดคนที่อกหัก นะครับคนที่กำลังเกิดภาวะแบบกำลังจะคืนดีหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือกำลังเลิกใหม่ยังก้ำกึ่งๆนะฮะไม่ชัดเจนรวมถึงอีกมุมนึงนะตัวเราเองก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ นะครับเราอาจจะเจอคนหลากหลายแต่ว่าเอ๊ะฉันชอบใจฉันชอบอีกคนนึงแต่คนที่เราดูแล้วมีแนวโน้มจะไปได้ด้วยดีเนี่ยดันเป็นอีกคนนึงเนี่ยคนที่เราคิดว่าเราชอบเนี่ยดันไม่สนใจเราหรือดูแล้วไปกันได้ยากอะไรเงี้ยมันจะ ครึ่งครึ่งกลางๆนะครับคาราคาซังอยู่ในช่วงเวลานี้ดังนั้นเนี่ยอยู่กับตัวเองแล้วก็พิจารณาให้ดีๆถ้ามีใครเข้ามาคุยนะครับก็ ดูกันไปก่อนนะครับส่วนคนที่มีคู่แล้ว สถานการณ์ในช่วงเวลานี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า ต่างคนก็ยังคงเอาแต่ใจตัวเองเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามปรับ จูนความคิดกันนิดนึงให้หาจุดที่สมดุลกันระหว่างเราทั้งสองนะครับความสัมพันธ์ก็จะพัฒนาได้ดียิ่งขึ้นแต่ถ้าใครยังเอาตัวเองเป็นหลักเอาตัวเองเป็นที่ตั้งตรงนี้ก็ระวังจะมีปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้นะครับพยายามทำใจให้เป็นกลางคิดถึงหัวอกเขาหัวอกเราครับสำหรับ การทำนายก็มีเพียงเท่านี้ครับ